4. ความเข้าใจผิดเกี่ยวกับการลดน้ำหนัก หลายๆคนพยายามลดน้ำหนักมาตลอดชีวิต แต่ลดเท่าไหร่ก็ไม่สำเร็จสักที เราทำอะไรผิดไปหรือเปล่านะ เพราะความจริงก็มีคนหลายคนที่มีความเชื่อแบบนี้และคิดว่าตัวเองทำถูก แต่ที่จริงแล้วเป็นความเข้าใจที่ผิด ถ้าใครสนใจเรื่องลดส่วนเกิน สนใจกลับมาดูรูปร่างให้เคลื่อนไหวคล่องแคล่ว สุขภาพดีก็ต้องรีบฟังเรื่องนี้เลย เพราะว่าคุณอาจทำผิดอยู่ในเรื่องราวเหล่านี้ 1. อยากลดให้อดอาหาร หลายคนมีความเชื่ออย่างนี้ก็เพราะตัวเองเป็นคนกินเรื่อยๆ ถ้าอยากลดน้ำหนักก็ต้องอดมื้อกินมื้อหรืออดบางมื้อ การอดอาหารเป็นวิธีหนึ่งในการลดน้ำหนัก แต่ถ้าอดทันทีโดยไม่ได้เตรียมตัว แรกๆน้ำหนักตัวของคุณอาจจะลดลงเร็วมาก แต่หลังจากนั้นร่างกายฉลาดมาก มันก็จะปรับตัวเพื่อลดระบบเผาผลาญ เพราะเขารู้สึกว่าร่างกายขาดพลังงาน เมื่อน้ำหนักคุณลดไประยะหนึ่งแล้วก็กลับมากินอาหารอีก แต่ระบบเผาผลาญอาหารลดลงไปแล้วนะครับ ก็จึงทำให้น้ำหนักของคุณเพิ่มขึ้น น้ำหนักของคุณจึงลดลงแล้วเพิ่มขึ้น ลดลงแล้วก็เพิ่มขึ้น เรียกว่าโยโย่เอฟเฟกต์ทำให้คุณลดน้ำหนักไม่สำเร็จ และถ้าคุณอดอาหารมื้อเช้า ซึ่งไม่เคยอดมาก่อน คุณก็ตั้งหน้าตั้งตารอว่ามื้อกลางวันจะกินอะไรนะครับ คุณจะโหยเพลียและมื้อถัดไปก็จะกินมากขึ้น ตอนนี้กินมื้อกลางวันอย่างเดียวก็แคลอรี่เกินกว่ากิน2มื้อแล้วก็เป็นไปได้ บางคนอดมื้อกลางวันมากินมื้อเย็น พลังงานสะสมจึงเหลือเยอะ สะสมไขมันมากกว่าเดิม อ้วนมากกว่าเดิม ที่จริงแล้วถ้าอยากลดแล้วอดอาจเป็นความเชื่อที่ผิดที่ทำให้คุณลดน้ำหนักไม่สำเร็จ ขอเสนอว่าหากต้องการลดน้ำหนัก เราก็จะต้องเลือกนะครับ เลือกกินอาหารในแต่ละมื้อโดยเน้นเป็นพวกโปรตีนให้มากกว่าการกินคาร์โบไฮเดรตหรือไขมัน กินโปรตีนที่ไม่ได้ผ่านการทอดด้วยน้ำมัน กินไข่ต้มเพิ่มขึ้น กินปลานึ่งเพิ่มขึ้น น่องไก่ไม่เอาหนัง กระบวนการปรุงเน้นการอบปิ้งย่างแทนการผัดปรุงน้ำมัน กินโปรตีนจะทำให้คุณอิ่มนาน แต่ความอ้วนจะเทียบไม่ได้กับการกินแป้ง การกินแป้งกินไขมันทำให้อ้วนง่าย แต่การกินโปรตีนทำให้คุณอิ่มนาน และก็อ้วนยาก อยากลดให้อด อาจเป็นความเชื่อที่ผิดที่ทำให้คุณลดน้ำหนักไม่ได้สักที 2. อยากลดให้งดแป้งไปเลย เพราะเคยได้ยินว่า แป้งทำให้อ้วน แต่ว่าไม่ใช่แป้งทุกชนิดที่ทำให้คุณอ้วนนะครับ แป้งหรือสารอาหารกลุ่มคาร์โบไฮเดรตเป็นแหล่งสำคัญของ 2.1 น้ำตาลที่ให้พลังงานนะครับ 2.2 วิตามินที่ช่วยการเผาผลาญไขมัน 2.3 เป็นแหล่งของไฟเบอร์หรือใยอาหารที่ช่วยให้คุณมีการระบายได้ดีและดักจับไขมันด้วย การเลือกกินคาร์โบไฮเดรตชนิดดีจะช่วยให้คุณมีพลังงาน มีวิตามินช่วยเผาผลาญและมีไฟเบอร์ที่ระบายของเสียออกจากร่างกายและช่วยดักจับไขมัน แต่ถ้าคุณงดแป้งไปเลยทำให้ร่างกายขาดกลูโคส ที่เป็นแหล่งพลังงานของสมองทำให้มึนงงคิดอะไรไม่ค่อยออก ไม่สดชื่นและอ่อนเพลีย เมื่อร่างกายขาดน้ำตาลขาดพลังงาน เขาก็จะไปเอาโปรตีนจากกล้ามเนื้อมาเปลี่ยนเป็นพลังงาน กล้ามเนื้อของคุณก็จะลีบลง ไม่รู้ว่าจะลีบไปไหน และคุณสูญเสียเตาเผาของพลังงานไป เพราะกล้ามเนื้อเป็นเซลล์ที่ช่วยเผาผลาญพลังงาน ถ้างดแป้ง จะขาดวิตามิน B ที่ช่วยในการเผาผลาญ และคุณก็จะขาด ไฟเบอร์ที่ช่วย ในการ ระบายและดูดซับไขมัน ถ้าอยากลดน้ำหนักและงดแป้งควรงดแป้งเฉพาะมื้อเย็น ควรเลือกแป้งที่เป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนที่ย่อยยาก เช่นข้าวกล้อง หรือ ไฟเบอร์ จากผักผลไม้ต่างๆ ทำให้เราอิ่มนาน และให้พลังงานกับร่างกายพอเหมาะควร เลี่ยงแป้งขัดขาว เช่นขนมปังขัดขาว จากข้าวสวยก็ควรมีข้าวกล้องหรือข้าวไรซ์เบอร์รี่ผสมลงไป จะทำให้น้ำตาลไม่ขึ้นไปสูงมาก ลดความเสี่ยง ที่คุณจะไม่อ้วนง่ายด้วย 3. อยากลดให้กินผลไม้แทนมื้ออาหาร ใช้ได้กับบางคน แต่ไม่ได้ ใช้ไม่ได้กับคนหลายๆคน บางคนเลือกกินผลไม้ทั้งวัน วิธีนี้จะทำให้ได้น้ำตาลเยอะและกินอาหารอื่นน้อยไป เช่นของทอดของมันแป้งขัดขาว เมื่องดแล้วทำให้น้ำหนักลดลงจริง แต่จะขาดโปรตีน โปรตีนเป็นสิ่งสำคัญในการสร้างกล้ามเนื้อ โปรตีนจะทำให้คุณมีภูมิต้านทาน ภูมิในร่างกายต้องใช้โปรตีน กินผลไม้อย่างเดียวจะเสี่ยงขาดโปรตีน เสี่ยงขาดไขมันที่มีทั้งไขมันดีและไขมันเลว ไขมันจากปลาทะเลมีโอเมก้า 3 ช่วยลดไขมันลดการอักเสบในร่างกาย แต่ถ้ากินผลไม้อย่างเดียวก็จะป่วยง่าย ดูเหี่ยวแล้วก็ไม่สดใส ใน3มื้อที่คุณกินเนี่ยกินแบบไหนถ้ามีแคลอรี่สูงก็สามารถนำผลไม้มาทดแทนในบางมื้อได้ ถ้าเลือกอาหารในแต่ละมื้อ กินโปรตีนเยอะหน่อยลดแป้งลดของทอดของมันก็สามารถเพิ่มผลไม้ในแต่ละมื้อได้เลยเพื่อเพิ่มกากใยและเสริมวิตามินในร่างกาย 4. อยากลดให้ระบายท้องเป็นกับ คนหลายคนที่มีปัญหาท้องผูกนะครับก็หน้าท้องตุยขึ้นมาก็คิดว่าตัวเองอ้วน และก็มักจะติดยาถ่ายต้องกินเป็นประจำ บางทีกินยาดักจับไขมันจึงไม่ได้รับวิตามินที่ มีละลายอยู่ในไขมัน คุณไปโฟกัสไม่ถูกจุดเพราะไขมันที่ทำให้อ้วนพอกอยู่ทั่วทั้งร่างกาย แต่คุณไประบายท้อง เป็นการกำจัดของเสียที่อยู่ในท้องเท่านั้นไม่ได้เป็นการขจัดไขมันที่อยู่ทั่วร่างกาย จะขจัดไขมันได้ก็ต้องควบคุมอาหาร การกินไฟเบอร์เยอะๆและออกกำลังกายด้วยจึงลดได้จริงควรดื่มน้ำ ทุกชั่วโมงเพื่อช่วยเผาผลาญไขมันนะครับ สรุปอยากลดน้ำหนักต้องมีความเข้าใจที่ถูกต้อง ให้เราลดส่วนเกินได้ควบคุมร่างกายให้ผอม 4 ความเข้าใจผิดก็คือ 1. อยากลดให้งดให้อดอาหาร 2. อยากลดให้งดแป้งไปเลย 3. อยากลดให้ กินผลไม้แทนมื้ออาหาร 4. อยากลดให้ระบายท้อง การเลือกอาหาร เป็นสิ่งที่สำคัญมาก เน้นโปรตีน กินผักผลไม้ให้มากขึ้น ครับ ออกกำลังกาย ครับก็จะทำให้คุณ สามารถ มีสุขภาพดีเมื่อคุณมีสุขภาพดี น้ำหนักของคุณ จึงลดลงนะครับก็ ติดตามสาระความรู้เกี่ยวกับ สุขภาพความงามการตลาดออนไลน์โดยเข้าร่วมกลุ่ม LINE OA ลิงก์อยู่ข้างใต้วิดีโอนะครับแล้วก็ ถ้านึกถึงโปรตีนก็ นึกถึง บียอนด์โปรตีนดีพลัสโปรตีนสะอาดจากพืช ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ